ราคาดอกไม้ในช่วงเทศกาลวันมาฆบูชาในจังหวัดอ่างทองปรับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ ทั้งดอกบัว ดอกดาวเรือง และดอกกล้วยไม้ ผู้ค้าคนหนึ่งเปิดเผยว่าได้รับแจ้งจากเจ้าของสวนบัวเกือบทุกพื้นที่ว่าภัยแล้งทำให้สวนบัวเสียหาย เช่นเดียวกับนาบัวในตำบลคลองคะเชน อำเภอเมืองพิจิตรแห้งเหี่ยว และไม่ออกดอกเพิ่ม จนกระทบต่อดอกบัวที่จะนำมาจำหน่ายในช่วงวันมาฆบูชาด้วย ไม่ต่างกับตลาดสดในจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ที่ผู้ค้าดอกไม้สดต้องรับซื้อดอกบัวจากต่างจังหวัดมาขาย หลังจากภัยแล้งต่อเนื่องยาวนาน ทำให้นาบัวในพื้นที่ขาดแคลน ราคาดอกบัวมีการปรับขึ้นจากดอกละ สามถึงสิบ บาท เป็นดอกละ ห้าถึงสิบห้า บาท ขณะที่อำเภอเมืองบึงกาฬได้รับผลกระทบจากภัยแล้งเช่นกันค่ะ ส่งผลให้ต้นดอกดาวเรืองไม่สมบูรณ์และมีดอกขนาดเล็ก บางแปลงถึงกับยืนต้นตาย ซึ่งในช่วงวันมาฆบูชาปีนี้นะคะ ยอดขายไม่สูงเท่ากับปีที่ผ่านมา แม้ว่าจะมีราคาเพิ่มขึ้นเกือบสองเท่าตัวก็ตาม